สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ranch Simulator กันนะครับ เอาล่ะก่อนอื่นโหมดช่วยสอน อย่าข้ามสิ ถ้าข้ามเราจะรู้ได้ยังไงว่าเล่นอะไร การเคลื่อนไหวก็ปกติ มุ่งหน้าไปจุดสีฟ้ากัน สี่สิบสาม เมตร สามสิบกว่าเมตรแล้วยา skill โดดยา เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมโดดมันต้องแขว่งมือแบบนี้ด้วยเนี่ย ตรงนี้คือจดหมายเหรอ หากคุณอ่านจดหมายฉบับนี้แสดงว่าคุณตกลงที่จะทำตามพินัยกรรมสุดท้ายของฉัน และมาที่ฟาร์มของครอบครัวเรา มันอ้างว้างเพราะว่าฉันไม่มีเวลาและโอกาสที่จะจัดการกับมัน เข้าไปในบ้าน ฉันทิ้งบางอย่างไว้ใต้หลังคา ซึ่งจะช่วยคุณได้อย่างแน่นอน เชื่อในตัวคุณนะ คุณปู่ที่รักของคุณ เป็นคนเขียนจดหมายฉบับนี้ กด อี เอส ซี หรือว่า J เพื่อดูภารกิจ อี เอส ซี หรือว่า J โอเค ภารกิจตรวจสอบบ้าน เปิดวิทยุที่กำแพง วิทยุ วิทยุ น่าจะอยู่ตรงโน้น ส่วนอันนี้เต็นท์ ส่วนบ้านของเรา อุ้ย มีกี่ชั้นเนี่ย หนึ่ง สอง มีสองชั้นแน่นอน ดูเหมือนว่าจะมีห้องใต้หลังคาด้วยอยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นไปเปิดวิทยุก่อน วิทยุ วิทยุ ต้องข้ามมาฝั่งนี้ นี่ไงประตู หูย มันไม่เชิงว่ามันเป็นบ้านอ่ะ มัน มันเหมือนกับซากปรักหักพังอ่ะ ที่แบบว่าถูกปล่อยทิ้งร้างมาสัก ห้าพัน ปี เปิดวิทยุ สำเร็จเรียบร้อย แต่ว่าไม่มีเสียง ลำโพงน่าจะพังอยู่ ตรวจสอบชั้นสองของบ้าน ค้นหาหีบของคุณปู่ที่อยู่ห้องใต้หลังคา ขจัดสิ่งกีดขวาง ตรงนี้กำจัดสิ่งกีดขวาง กดแถบ โอ้ กำจัดหรือถอนครับ กดคลิกซ้ายเพื่อลบ ลบ กดกลับแบบเดิม อ๋อ อี เอส ซี แล้วเลือกเป็นมือ หีบสมบัติ ไม่ใช่ อ๋อ อยู่ฝั่งนู้น หีบสมบัติ จะตกไหมเนี่ย <laughs> ตรงนี้กว่าตกมากเลย โอ้ยโอ้ย มองทะลุบนหลังคา ข้างในนี้ อุ้ย มีปืนด้วย กระสุนปืน เก็บมา ปืน เก็บมา เงิน เก็บมาสิ จดหมายนี่คือ ใช้ปืนพกกระบอกนี้ เพื่อในป่ามีสัตว์ป่ามากมายที่สามารถทำให้คุณเดือดร้อนได้ ฉันมีเงินและกระสุนเหลืออยู่บ้าง อีกอย่างหนึ่งนะ คุณจะต้องมีรถยนต์ ในโรงรถตรงทางเข้าฟาร์ม มีรถ ยู ที วี เก่าๆอยู่คันหนึ่ง คุณจะต้องใช้อะไรที่คุณจะพบมัน เพื่อซ่อมแซมมัน ขอให้โชคดีนะ หลานรักของข้า ก่อนอื่น ลงลง หาวิธีการลงที่ดีที่สุด ว้าว อุ๊ย ไม่เสียเลือดด้วย ดูเหมือนว่าจุด mark นั่นก็คือจุด mark ที่มีรถอยู่ คือจุดสีแดง ส่วนที่เหลือนั่นจะเป็นอะไร แล้วก็ตรงนี้มันคือเบาะนั่ง หยิบมาสิ <laughs> ขี้เกียจกลับมาแล้ว ยูฮู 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 ซ่อมแซมรถอ๋อใส่เบาะ เอ้าใส่ไม่ได้กดอะไรใส่กด E เพื่อติดตั้งโอเค ใส่เข้าไปตัวถังถังเก็บน้ำมัน ไอ้อันนี้กระป๋องใส่น้ำมันใส่ติดตั้งเอามาเอามาเอามาใส่เข้าไปอุ้ยอุ้ยหลุดมือยาฮูยาฮูมาแล้วนี่ไงแถบสีเขียวขึ้นข้างหน้าติดตั้งส่วนอันนี้ก็เบาะเบาะ <laughs> ปิวเลย และล้อชิ้นสุดท้ายติดตั้งเสร็จสิ้น กระดานน้ำมันอันนี้โอเค มาแล้วกดที่ขวาเพื่อเลือกตำแหน่งเอ่อวางไว้หลังรถ แล้วก็ไปที่ปั๊มน้ำมันน่าจะต้องเอาแกลลอนนี่ไปเติมน้ำมันแล้วก็เอารถไปเติมน้ำมันด้วย กด E เพื่อเข้ารถบึ้นบึ้นอ๋อต้องสตาร์ทด้วยเหรอกด F มาแล้วมาแล้วมาแล้วปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้ ออกมาโอ้โหพุ่งตัวโคตรพุ่งเลย จุดนั้นสินะถ้าไปตามทางน่าจะไกล <laughs> เราขอลัด ลัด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 ทางลัดทางลัดแต่ทางลัดมันมีแต่ต้นไม้นี่แหละอืมทางนี้ว้าว ว้าว ค่อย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 ๆค่อยไม่ได้จิตใจมันร่ำร้องหาความเร็ว มาแล้วมาแล้ว อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านี้อยู่ข้างหน้านี้อยู่ข้างหน้านี้ นี่นี่มาแล้วมาแล้วเจอรถสวน เออน้ำมันทางนี้แอดแอดถอยก่อนถอยก่อน ต้องไปตู้นู้น อืมลงได้เลยมั้งเติมน้ำมันให้เต็มถังโดยใช้หัวฉีดคืออันนี้กดคลิกมา แล้วก็นี่เติมเข้าตรงนี้ แล้วก็จ่ายน้ำมันอุ้ยอุ้ยตังลบตังลบ <laughs> มันลบยังไงเนี่ยลิตรละหนึ่งบาทหรือเปล่าลิตรละหนึ่งเหรียญ เติมรถเติมรถเอ่อที่ใส่น้ำมันอ๋ออยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้โอเคใส่เข้าไป แล้วก็จ่ายน้ำมันมาซะ <laughs> อยากเอาหัวฉีดน้ำมันนะกลับบ้านไปด้วย <laughs> เอาไปแบบนี้เลยแล้วกัน กด E กด F start start ขอแล้วนะ <laughs> ขอหัวใจน้ำมันเอา ถูกดึงกลับ มันดึงกลับได้ด้วยเหรอพูดคุยกับตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ตัวแทนอสังหาริมทรัพย์เอาอยู่ข้างล่างจะไปให้ไกลทำไม ลงตรงนี้แหละใกล้สุดเอาตรงตรงหน้า skill การขับรถของเราจะขับในป่าหรือว่าขับบนถนนมันก็ชนเหมือนกันแหละ เบรกแอดแงดแอดแอดแอดโอเค <laughs> ลงตรงนี้แหละอสังหาอสังหาอยู่ตรงนี้โอเคเปิดมาประตูเลื่อน สวัสดีครับผมผมมาขอกู้เงินครับคุณเป็นเจ้าของคนใหม่ของฟาร์มใกล้เคียงแห่งหนึ่งใช่ไหม เออใช่ครับผมผมเป็นเจ้าของเอง ในกรณีนี้ฉันต้องให้คู่มือการสร้างแก่คุณหนังสือเล่มนี้จะช่วยคุณสร้างฟาร์มของคุณขึ้นมาใหม่โปรดทราบว่าการก่อสร้างจะได้รับอนุญาตเฉพาะในอาณาเขตฟาร์มปศุสัตว์ของคุณเท่านั้นนะ นั่นคือทั้งหมดที่ฉันอยากจะบอกคุณขอให้โชคดีกับฟาร์มของคุณนะเออขอบคุณครับแล้วเงินกู้ของผมล่ะไม่มีให้เหรอ ให้มาแต่คู่มือคุยกับพนักงานขายรถยนต์เฮ้ยเราต้องซื้อรถใหม่เหรอ ดีดีดีพนักงานขายรถอยู่ สวัสดีครับผมมาซื้อรถยนต์ครับโอ้ยินดีต้อนรับครับที่นี่คุณสามารถซื้อรถยนต์หรือปรับแต่งได้นะสำหรับลูกค้าใหม่ทั้งหมดของเราเราจะติดตั้งเครื่องเล่นวิทยุในราคาเพียงสิบเหรียญเท่านั้น เพียงขับรถเข้าไปในโรงรถด้านหลังอาคารนี้แล้วติดตั้งวิทยุแต่ถ้าอยากซื้อรถคุณสามารถใช้คอมพิวเตอร์ด้านหน้าได้เลย ไหนขอดูราคาหน่อยสิรถแปดร้อยเรามีเท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อย <laughs> รถคันแรกก็ไม่ผ่านแล้ว รถคันที่สองพันหก เออห้าร้อยไอ้นี่พอมีหวังหน่อยรถกระบะแปดร้อย อืมไว้วันหลังนะครับผมไม่มีเงินครับ <laughs> วันนี้ผมขอแค่ติดตั้งวิทยุก็พอ ต่อไปก็คืออัปเกรดชิงอัปเกรดอะไรไม่ได้ นี่ไงเพิ่มวิทยุสิบเหรียญอัปเกรดมาเสียเงินไปแล้วสิบเหรียญเฮ้ย ทำไมเรามีเงิน หกพันเจ็ดร้อย อ่ะเฮ้ยไม่ใช่หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ไม่ใช่ หกพัน น่าจะได้มาจากอันไหนสักอย่างนี่แหละ ไปที่ร้านฮาร์ดแวร์แต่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  จอดตรงนี้จอดตรงทางเข้า <laughs> จอดตรงทางเข้า อะไร terminal ของร้านค้าคุณสามารถซื้อของได้ผ่านสิ่งนี้โอเคไม่มีคนขายต้องใช้สิ่งนี้ เราจะต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน ขวานแสลงโต๊ะเลื่อยราคาถูกนี่ไงซื้อมา เช็คเอาท์ปึ้งขอบคุณในการซื้อ ของทุกอย่างจะตกอยู่ข้างหน้าครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนรถเราไม่ได้เอามาฝั่งนี้ หยิบอุ้ยอันนี้หยิบได้เลยแฮะ แล้วก็กล่องอ๋ออันนี้ต้องเอาไปวางหลังรถ นี่ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดท้ายไป สตาร์ทรถ พูดคุยกับคนขายร้านค้าทั่วไป อุ้ยอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ อุ้ย มันปล้นรถได้ไปไหนอย่าปล้นรถมากเลย นี่ไงร้านค้าทั่วไป อะไรนี่ sale area พื้นที่แห่งการค้า เออสวัสดีครับยินดีต้อนรับหากต้องการซื้อสินค้าให้ใช้เครื่อง terminal ห้องถัดไป เออต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ยตะกร้าไข่ไก่สองตัวเช็คเอาท์หนึ่งร้อยสิบหายว่าไปกับตา <laughs> หนึ่งร้อยสิบเหรียญเก็บใส่หลังรถ แล้วก็มุ่งหน้ากลับฟาร์มกันครับฟาร์มของเรา เอาไว้ใกล้ๆเต็นท์เราดีกว่าไอ้พวกไก่พวกนี้ เอาไก่ออกมา หยิบ แล้วก็ ปล่อย หยิบ ปล่อย ไก่สองตัวเสร็จเรียบร้อย เทอาหารให้ตรงจุด ตรงจุด ตรงจุด จุดสีฟ้า โอเค คลิกขวาปล่อยวาง กดซ้ายเพื่อวางรายการ กด E เพื่อเทลงบนพื้น <laughs> มันน่าจะเทตั้งแต่ถือนะ พบถังแล้วหยิบถังขึ้นมา ถัง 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 โอเค ได้ถังมาแล้ว แถวๆนี้ แถวๆนี้ นี่วางถังน้ำก่อน แต่ฝนก็ตกนะ ไก่มันกินน้ำอ่างได้เปล่าเนี่ย ถัง ไม่ใช่ ไอ้นี่คือ มันก็คือถังนี่แหละ ไอ้นั่นถังน้ำ อันนี้ถังใส่น้ำแล้วกัน อ๋อ ให้วางข้างๆกัน กด E ติดตั้งไป อุ้ย ออโต้เทแฮะ พิมพ์เขียวเล้าขนาดเล็กที่สร้างขึ้น ใช้กรงล้อสร้างพิมพ์เขียวเล้า เล้าขนาดเล็กตรงนี้ เอาไว้ใกล้ๆนี่แหละ ปึ้ง เสร็จเรียบร้อย ตัดไม้โดยใช้โต๊ะเลื่อย ดังนั้นเราควรมีโต๊ะเลื่อย เอาโต๊ะเลื่อยออกมา แล้วก็วางไว้ตรงแถวๆนี้แล้วกัน ใกล้ๆนี่แหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ดีไหม ประมาณนี้ โอเค น่าจะต้องใช้น้ำมันในการขับเคลื่อน นั่นไงจุดสีเขียวปรากฏ ติดตั้งลงตรงนี้ ท่อนไม้ที่นำมา แล้วก็ใช้โต๊ะเลื่อยแปรรูปท่อนไม้ ติดตั้งไป อุ้ย ออโต้เลื่อย ออโต้เลื่อย ดูสิคุณผู้ชม มันออโต้เลื่อยให้ เราไม่ต้องดันไม่ต้องผลัก แล้วก็หยิบไม้ หยิบไม้ หยิบไม้ อุ้ย หยิบได้กี่แผ่นน่ะ หยิบได้ทุกแผ่นแฮะ แล้วก็ E เพื่อใส่เข้าไป สี่ชิ้นเองเหรอ ต้องตัดสินะ ตัดไม้ ตัดต้นนี้แล้วกัน กด E เพื่อตัด อุ้ยอุ้ยทีเดียว อุ้ย เป็นแท่งแบบนี้เลยเหรอ เวอร์ไปเปล่า เออ ตอนนี้เราขาดอีก สิบเอ็ด ชิ้น น่าจะพอเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย หยิบได้สูงสุดแค่นี้เหรอ อีกหกชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่เล้าไก่เสร็จเรียบร้อย รื้อถอนอาคารใต้หลังคา รื้อถอนชั้นสอง รื้อถอนชั้นแรก รื้อถอนบ้าน ทำพรุ่งนี้ละกัน ตอนนี้มันก็มืดแล้ว เตียงครับ เตียง เตียง อยากนอนมาก ก่อนนอนขอเซฟก่อน กด E เข้านอน โอ้ย เช้าที่สดใส แต่ว่าสว่างโคตรเลย เราตื่นสายหรือเปล่าเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องรีบไปแล้ว รื้อถอนอาคาร อืม รื้อข้างหน้าบ้านก่อนเลย ประตู เสา ห้องใต้หลังคา รื้อ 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 แล้วก็รื้อฐานมัน โอ้โห ร่วงโรย มันต้องรื้อหน้าต่างก่อนมันจะสามารถรื้อกำแพงได้ ถ้าไม่งั้นมันจะรื้อไม่ได้ แล้วก็ฐานชั้นสองรื้อ โอ้โห ดีด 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 รื้อบ้านแบบนี้มีดีด แล้วก็ฐานชั้นที่หนึ่ง ปึ้ง เสร็จสิ้นภารกิจ แล้วก็เสร็จทุกอย่างหายเกลี้ยง <laughs> หายเกลี้ยง ไม่มีเหลือเลย ต่อจากนี้เราต้องดำเนินแผนการชีวิตของเรา สำหรับคลิปนี้เราขอจบไว้จนถึงโหมดฝึกสอนนะครับ สำหรับคลิปหน้าเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะต้องทำอะไรกับฟาร์มของเรากันบ้าง ตอนนี้เราก็เหลือ เต็นท์หนึ่งอันที่เอาไว้ใช้นอน รถหนึ่งคัน ห้องมันห้องอะไรเนี่ยโกดัง ลงจอดรถแล้วไอ้ตรงนู้นซากปรักหักพัง แล้วเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับ การบริหารฟาร์มของเรา และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีรบกวนกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย